ก็เขาก็คุยกันนะคะ
ตอนนี้ก็คือยอมรับว่าเขาทั้งคู่ทั้งคุยกันอยู่ใช่ไหมคะ
ต้องบอกว่ากลับมาคุยอีกครั้ง เพราะว่า เขาเคยคุยกันก่อนหน้านี้ แล้วก็เลิกคุยไป เพราะว่าศรัณย์ทำนิสัยไม่ค่อยดีอะค่ะ
เพราะสลันนะ
แล้วก็ ใช่แล้วก็เขาก็เหมือนขอโอกาสเขาก็ให้กลับมาอีก แล้วก็ทำอีกอะ
อืมเป็นเรื่องอะไรคะกิฟต์
แล้วทีนี้ มันเป็นเรื่องที่แบบไม่น่าจะออกสื่อสาธารณะ
น้องสาว
เอาเป็นว่าเป็นนิสัยที่ไม่ดีมากสำหรับผู้หญิงก็แล้วกันค่ะ
แต่สำหรับเราโอเคใช่ไหมที่เขาจีบน้องสาวเรา
แล้วก็ ไม่ค่ะ รับรู้ค่ะ แต่ว่าก็เข้าใจว่าคือเขารับปากไว้ว่า
จะไม่
ไม่ว่าจะเป็นฐานะอะไรก็ตาม แต่ว่าฉันไม่ทำน้องแกเสียใจแน่นอน แกก็รู้ฉันรักแกมากแค่ไหน
อ่า เป็นนิสัยผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเพราะน้องบอกแค่ว่าเขาทำไม่ดีอ่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็คือเขาทั้งสองคนกำลังศึกษาดูใจกันอยู่หรือเปล่า
แล้วก็ หนูไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เขาเป็นยังไง เห็นแค่ว่าเขาสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็อย่างแรกคือข่าวล่าสุดที่ออกไปคือข่าวบอกว่าศรัณย์หักอกน้องสาวหนู
อ่าอ่า
ไม่เป็นความจริงเลย
อ่า
เพราะว่าคนที่มาตามง้อโทรศัพท์มาไม่รู้กี่สายไลน์มาหานี่คือศรัณย์ไม่ใช่น้องสาวหนูนะเพราะว่าน้องสาวพอเขาทำไม่ดีครั้งที่สองเนี่ยน้องเขาบอกว่าเออพี่กิฟหนูไม่เอาแล้วหนูไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้เขาก็ตามมาง้ออ่ะน้องหนูก็แบบเป็นเพื่อนกันก็คุยลองคุยกันอีกก็ได้
อ่า
หนูไม่ได้สนับสนุนแต่ว่าก็ไม่มีสิทธิ์ไปห้ามเพราะว่าน้องหนูก็โตแล้วอะค่ะแต่ว่าพี่สาวทั้งสองคนไม่โอเคอะ
อย่างเราเองกับพอสเองเหมือนจะคล้ายๆอยู่กลุ่มเดียวกันด้วยแล้วกลัวความสัมพันธ์ระหว่างเรา
กับผู้ชายคนนี้อะ ก็ต้องใช้คำว่าเคยสนิทกันมากกว่าค่ะเพราะว่าปัจจุบันหนูไม่คุยกับศรัณย์แล้ว ไม่คุยไม่มองหน้าแล้วก็ไม่ตอบไลน์
พอเรื่องน้องสาวเรา
ไม่ตอบโทรศัพท์ด้วย ใช่ค่ะหนูแค่รู้สึกว่า ผู้ชายเวลารับปากอะไรสักอย่างอะ
อ่า
ถ้าทำไม่ได้ไม่ควรจะรับปากส่ง
อย่างตัวบูมเอง
ๆหนูไม่ได้ตีกับเขาอะค่ะแต่ว่า
ในฐานะพี่สาว
แค่ไม่อยากคุยด้วยไม่อยากพูดด้วยกับแบบ คือตั้งใจบอกหนูไว้ว่าจะไม่ทำแต่ทำ
อ่าอ่าสื่อไม่ได้เพราะค่อนข้างรุนแรง
ไม่ควรจะพูดออกสื่ออะค่ะถ้าว่าพูดออกสื่อก็คงเสียอะ โอมาก มาก
แต่เราก็ยัง โอเคถ้าเกิดน้องสาวจะแบบคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือน้องหนูอายุ20กว่าแล้วอะหนูไม่มีสิทธิ์จะไปบอกว่าห้ามคุยกับคนนี้มันทำไม่ได้อยู่แล้วอะมันก็ได้แค่บอกว่า เออผู้ชายคนนี้ไม่โอเคนะแต่ว่า แกจะตัดสินใจว่าจะคุยต่อไปหรือว่าจะฟังพี่แล้วเลิกคุย
อ่า
ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้อีกครั้งว่าเขากลับตัวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้ศรัณย์เคยเป็นเพื่อนหนูนะ
แต่เราเคย อ่าใช่เพราะเราเคยอยู่
แต่ว่าตอนนี้คือหายไปจากชีวิตหนูแล้ว เขาเคยเป็นอดีตเพื่อนของหนู
อย่าง